ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแม่นชัน
อู้ เบิ่งพี่น้องมื้อนี้
ไอ้น้องพักอยู่ห้องนั้น
ได้เสือบักพร้าวมาก้อยครับผม เสือบักพร้าวของแท้ครับ
คน ไกลบ้าน
งามๆเลยครับ
คือเฮาบ่นอ
มื้อนี้ เมนูก้อยเสือครับมื้อนี้ เสือบักพร้าวมาลุยกันเลยพี่น้อง
ทำนองไหลลองไหลเศร้า ฟังแล้วเหงาคือทอดแม่พอ สะกิดใจให้คือพ่อ หลายสิ่งที่รออยู่ในความจำนับแต่ความจนพาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่น
พี่น้อง มันกรอบๆเหลืองๆเลยครับนี่
ความทุกข์บีบให้ต้องดิ้น
ชิมก่อนนะ
ยากงานบ่เศร้า
อืม
แต่เศร้าหอดคำ
อืม มันกรอบคือเพิ่นว่า
มาไกลหลายปีติดต่ออยู่กทม บ่ได้
ใส่หม้อด้วยนี่
ฟังลำคืนนี้เหมือนเคนไทยถาม
อืม ก่อนเลย
ว่าลืมทางเมื่อบ้านแล้วไป
ใส่เลือดใส่เลือด
แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าแค
อู้เดือดดีขนาดครับเบิ้ง
นกะซา แต่คนลอยฟังมันช่างมีแหงใจลาย คนอยู่แม่นฉัน
เบิ่งเพียกันเลยพี่น้องเพีย
ยังเป่าแคนหวานซ้ำบ่ยานอาย
โอ้ว่าเพียโพนหรือเพียใส่เดี๋ยวขอดมมันกันนะครับ
ยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ
ถ้ามันบ่ดีก็สิ
อ่อนสอนน้ำใจ
บ่ได้ใส่ครับ
เจ้าของเสียงแคน ลายสุดเสน่ห์เสียงแคนแล่นจากแม่นชัน
เพียโพนด้วย ใส่บ่แม่น ใส่นิดหน่อยครับพี่น้องเพราะเป็นยาเพราะเป็นยาจักหน่อย
หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้าน
อืม
สู้เพื่อฝันบนทางยากแสน
น้ำเพีย
ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขาคนบ้านเฮาฮักกันมันแข็ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเพีย มา
เป่าอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทน
สามน้ำปลา
กล่อมใจ
รส รสใส่ไปเลย
ไกลบ้าน
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ คน แล้วแต่ชอบ มาเหียงกินยังเลยจับมาใส่นะเหียงอยู่ ว่า
ลายสุดเสน่ห์เสียงแคนแล่นจากแม่นชัน
สองช้อน ไป คนคนไปบัดนี้พี่น้องเลย
หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้านสู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขาคนบ้านเฮาฮักกัน
บาด ได้การเนาะครับ
มันแก่น
กิน
เป่าอีกแน่เด้อหมอแคน
พี่น้องเอ้ยผัดกับผักแกง
ช่วยเป็นตัวแทน
นี่
กล่อมใจ ไกลบ้าน
โอ้ โหพี่น้องเบิ่ง อืม อืม